สวัสดีครับ กราบสวัสดีแฟนบอลชาวไทยและคอลูกหนังทั่วราชอาณาจักร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Goal.AI Podcast The Saturday Night Live รายการเดียวที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปในสมรภูมิลูกหนังประจำค่ำคืนวันเสาร์ด้วยพลังการวิเคราะห์จาก AI ผสานกับมุมมองแบบเซียนที่รู้ลึก รู้จริง และแม่นยำที่สุด แต่ก่อนจะไปลุยภารกิจคืนวันเสาร์ ผมขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเช็คบิลผลงานของ Goal.AI เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคมกันหน่อยครับ บอกเลยว่ามีทั้งยิ้มกว้างและเจ็บปวดรวดร้าวครบรส คู่แรก กาลาตาซาราย ชนะบูยุกเซกไปด้วยผลสกอร์ 1 ประตูต่อ 0 คู่นี้เราให้ต่อกาลาต่อ 1 ลูก ยกกันไปครับ เกือบกินเต็มแล้วเชียว ส่วนสายสูงต้องขออภัย ยิงกันน้อยไปหน่อยครับ คู่ที่ 2 โอเรนเซ่เสมอบิลเบาไปด้วยผลสกอร์ 0 ประตูต่อ 0 คู่นี้เจ็บจี๊ดครับ เราให้ต่อบิลเบาและสกอร์สูงตายสนิท บิลเบายิงทิ้งยิงขว้างเองเกือบ 20 ครั้ง ทำเอาแฟนๆ กุมขมับกันเลยครับ คู่ที่ 3 มูเซียแพ้เบติสไปด้วยผลสกอร์ 0 ประตูต่อ 2 คู่นี้เฮลั่น ต่อเบติส 1 ลูกกินเต็มคำ แต่สกอร์สูงขาดไปแค่ลูกเดียว น่าเสียดายครับ คู่ที่ 4 คริสตัลพาเลสเสมอคูพีเอสไปด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 2 คู่นี้พับป่าคว่ำครับ เราให้ต่อพาเลสและสกอร์ต่ำไม่มาทั้งคู่ พาเลสทำได้แสบมากครับ ขึ้นนำได้ก่อนตั้งแต่นาทีที่ 5 และโดนคูพีเอสยิงคืนทีเดียว 2 ลูกรวด นาทีที่ 50 และ 53 และถ้าคูพีเอสไม่โดนใบแดงจะยิงเขาได้เปล่าไม่รู้เลย และที่น่าเจ็บใจมากที่สุดคือคูพีเอสมีโอกาสยิงทั้งเกมแค่ 3 ครั้ง และเข้ากรอบ 2 ครั้ง เป็นประตูทั้ง 2 ครั้งเลยครับ ปิดท้ายที่สตราสบูร์กชนะเบรดาบลิกไปด้วยผลสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 คู่นี้กินครึ่งครับ เราให้ต่อสตราสบูร์ก 1.75 ได้กินครึ่งใบ ส่วนสกอร์ต่ำ 3.75 เสียครึ่งไปครับ สรุปภาพรวมคือมีทั้งได้และเสียครับ แต่วันนี้เราจะไม่ยอมแพ้ มาลุยแก้ตัวและโกยกำไรคืนกันในศึกวันเสาร์หรรษาต่อเลยครับ ตัดภาพมาที่วันนี้ วันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2025 เรามี 5 คู่เดือดจากลีกใหญ่ทั่วยุโรปรออยู่ เตรียมกาแฟแก้วโปรด ปรับเบาะเอนหลัง แล้วมาฟังการผ่าตัดฟอร์มการเล่นทั้ง 10 ทีม ให้เห็นไส้ในกันไปเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีก จะเป็นการเจอกันระหว่าง EU Sport เปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่ เวลา 3 ทุ่มตรง ณ สนามเรเจปไทยิปแอร์โดอันสเตเดียม เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis เฟเนบาเช่ ทีมเยือนกาแล็กติกอสแห่งตุรกี 2025 เสริมทัพโหดจัด ได้มิลานสกรีเนียคุ้มหลัง และจอห์นดูรันกองหน้าดาวรุ่งมาล่าตะข่าย แม้จะเสียตัวหลักไป AFCON แต่ขุมกำลังที่เหลืออย่างทาลิสกาและเฟร็ดยังเหนือกว่าเจ้าบ้านเยอะ ฟอร์มล่าสุดถล่มคู่แข่ง 4-0 ทั้งในลีกและบอลถ้วย EU Sport ทีมเจ้าบ้าน อาการโคม่าจมโซนตกชั้น ปัญหาใหญ่คือตัวเจ็บเพียบ ขาดทั้งลูคัส คาเลการีและลูคัส คลาโรสองกองหลังตัวหลักทำให้แนวรับรั่วเป็นน้ำ เสียประตูง่ายและเยอะมาก กระดานแท็กติก Tactical Board เฟเนบาเช่จะเล่น High Pressing บดขยี้ตั้งแต่แดนบน โดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของทาลิสกาเจาะตรงกลาง EU Sport ไม่มีทางเลือกนอกจากจอดรถบัส แต่ด้วยคุณภาพกองหลังที่บาดเจ็บและรั่วเป็นน้ำ อย่างน่าจะแตกก่อนจบครึ่งแรกครับ ฟันธงและชี้เป้า เฟเนบาเช่เหนือกว่าทุกมิติ ทัศนะ เฟเนบาเช่บุกมาเก็บ 3 แต้ม สกอร์ที่คาด เฟเนบาเช่ชนะด้วยผลสกอร์ 3 ประตูต่อ 0 หรือ 3 ประตูต่อ 1 ทีเด็ดเสริม โอเวอร์ 2.5 เจ้าบ้านหลังรั่ว ทีมเยือนหน้าข่ม ยิงขาด ต่อกันที่คู่ที่ 2 ในศึกกัลโช่ซีรีอาอิตาลี จะเป็นการเจอกันระหว่างลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนของเครโมเนเซ่ เวลาเที่ยงคืนตรง ณ สนามสตาดิโอโอลิมปิโก เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis ลาซิโอทีมเจ้าบ้าน อินซีปีกหักขาดตัวหลักถึง 3 คน ทั้งสคานยี่ แบน บูไลดีอาไป AF คอน และชิกดเจ็บ ทำให้เกมรุกตื้อตันแน่นอนครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังก็แกว่งเป็นลูกตุ้ม เครโมเนเซ่ทีมเยือน ทีมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ มีทีเด็ดจากเจมี่วาร์ดี้กองหน้าจอมเก๋าวัย 38 ปี ที่ยังมีความเร็วและสัญชาตญาณนักล่า ยิงไปแล้ว 4 ประตู ฟอร์มกำลังเข้าฝัก และเล่นด้วยความมั่นใจ กระดานแท็กติก Tactical Board ลาซิโอจะครองบอลบุกแต่เจาะยาก เพราะเครโมเนเซ่จะเล่น counter attack ใช้ความเร็วของวาร์ดี้เล่นงานพื้นที่ว่างด้านหลังแบ็กลาซิโอที่มักจะเติมเกมสูง บอลแพ้ทางแท็กติกชัดเจนครับ ฟันธงและชี้เป้า เจ้าบ้านพิการ ทีมเยือนมีลุ้น ทัศนะ รองเครโมเนเซ่มีแต้มกลับบ้าน สกอร์ที่คาด ลาซิโอเปิดบ้านเสมอกับเครโมเนเซ่ไปด้วยผลสกอร์ 0 ประตูต่อ 0 หรือแพ้เครโมเนเซ่ไปด้วยผลสกอร์ 0 ประตูต่อ 1 ที่เด็ดเสริม Under 2.5 เกมตื้อๆ ลาซิโอยิงน้อย เครโมเนเซ่รับเหนียว ข้ามมาที่คู่ที่ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด เวลา 4 ทุ่มตรง ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเจ้าบ้าน แม้จะมีตัวเจ็บอย่างโดกูและบ๊อบ แต่ขุมกำลังหลักอย่างฮาแลนด์และโฟเดนยังอยู่ครบ เสริมด้วยรายานเชลกี้ตัวใหม่ฟอร์มแรง สถิติในบ้านคมเวสต์แฮมมิดด้าม เป๊ปต้องการชนะเพื่อกดดันจ่าฝูง เวสต์แฮมทีมเยือน ขุนค้อนขาหัก ขาดแบ็กตัวจริง 2 คน คือวานบิซาก้าและดิยูฟที่ไป AF คอน เกมรับยิมริมเส้นยุบแน่นอนครับ ฟอร์มก็แย่ไม่ชนะใครมา 5 นัดติด ณกระดานแท็กติก ซิตี้จะใช้ wing play โจมตีทางริมเส้นที่เวสต์แฮมขาดตัวหลัก แล้วตบเข้ากลางให้ฮาแลนด์ชาร์จ เวสต์แฮมจะพยายามอุด แต่ต้านทานเกมรุกที่หลากหลายของซิตี้ไม่ไหวครับ ฟันธงและชี้เป้า ซิตี้กินนิ่ม ยิงระบายแค้น ทัศนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะขาดลอย สกอร์ที่คาดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะด้วยผลสกอร์ 4 ประตูต่อ 1 หรือ 3 ประตูต่อ 0 ที่เด็ดเสมโอเวอร์ 2.5 ซิตี้ยิงคนเดียวก็เกินแล้วครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 5 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ณ สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis สเปอร์ทีมเจ้าบ้าน ไก่เดือยตองปีกหัก ขาดตัวหลักเกือบครึ่งทีมครับ แมดดิสัน โซลังกี้ คูลูเซฟสกี้ เจ็บหมด แถมบิซูมากับซาไป AFCON สภาพทีมพิการสุดๆ ครับ ลิเวอร์พูลทีมเยือน แม้จะขาดซาร่าที่ไป AFCON แต่ได้ฮูโกเอกิเตเก้กองหน้าตัวใหม่ฟอร์มฮอตมาแทน และได้โซบอสไลมาเสริมเกมรุกฝั่งขวา ฟอร์มกำลังเข้าฝัก ไม่แพ้ใครมา 5 นัดติด กระดานแท็กติก สเปอร์จะเปิดแลกแบบไม่เจียมตัว ซึ่งจะโดนลิเวอร์พูลใช้ความเร็วของโซบอสไลและเอกิเตเก้สวนกลับหายแน่นอนครับ วิการิโอน่าจะงานชุกแน่นอน ฟันธงและชี้เป้า หงแดงกินนิ่มครับ บอลคนละสภาพทีม ทัศนะลิเวอร์พูลบุกชนะ สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะด้วยผลสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 หรือด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ที่เด็ดเสริม โอเวอร์ ยิงกันยับเยินแน่นอนครับ สถิติการันตี ไหลเป็นน้ำครับ ปิดท้ายกันที่คู่ที่ 5 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะเป็นการเจอกันระหว่างเอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล เวลาตี 3ณสนามฮิลดิกคินสันสเตเดียม เจาะลึกข้อมูล Deep Dive Analysis เอเวอร์ตันทีมเจ้าบ้าน ทอฟฟี่และไลขาด 3 ประสานแนวรุกตัวหลักทั้ง 3 คนครับ กรีลิช เอนดาเย่ และดิวส์เบอรี่ฮอลพร้อมกันทั้ง 3 คน เกมรุกแทบเป็นอัมพาต แถมขาดกาน่าเกห้องเครื่องตัวตัดเกมอีกครับ อาร์เซนอลทีมเยือน แม้จะขาดกองหลังตัวหลักคือเบนไวท์และกาเบรียล แต่ได้คาลาฟิวรี่คืนทัพ และแนวรุกอยู่กันครบ ซาก้าและเกียวเคเรสพร้อมล่าตะข่าย แรงจูงใจคือต้องชนะเพื่อการันตีจ่าฝูงคริสต์มาส กระดานแท็กติก ปืนใหญ่จะครองเกมบุกกดดัน เอเวอร์ตันที่ขาดตัวตัดเกมจะหยุดเกมรุกที่หลากหลายของอาร์เซนอลไม่ไหวครับ แม้หลังปืนจะรั่ว แต่หน้าทอฟฟี่ก็ทื่อเกินกว่าจะยิงคืนได้ครับ ฟันธงและชี้เป้า คุณภาพทีมเยือนเหนือกว่าเยอะครับ ทัศนะ อาร์เซนอลบุกเชือด สกอร์ที่คาด อาร์เซนอลชนะด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 หรือ 3 ประตูต่อ 1 ทีเด็ดเสริม อันเดอร์ 2.5 เอเวอร์ตันเกมรุกบอดสนิท อาร์เซนอลยิงนำแล้วปิดเกมครับ ครบถ้วนกระบวนความครับ 5 คู่เดือดประจำวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2025 พร้อมข้อมูลแบบลึกสุดใจครับ มาทบทวนลายทางขุมทรัพย์พร้อมทีเด็ดเสริมกันอีกรอบ จดได้จดนะครับ เฟเนบาเช่ เกรดบอลเหนือกว่า 5 ดาวเลยครับ เสริมโอเวอร์ 2.5 ยิงขาด เจ้าบ้านหลังรั่ว ทีมเยือนหน้าคม ยิงขาด เครโมเนเซ่ เจ้าบ้านพิการ รองมีเฮ 4 ดาวครับ เสริมอันเดอร์ 2.5 เกมตื้อๆ ลาซิโอยิงน้อย เครโมเนเซ่รับเหนียว แมนเชสเตอร์ซิตี้บอลแพ้ทางต้องมาแล้วครับ 4 ดาวครับ เสริมโอเวอร์ยิงสูงครับ ซิตี้จะยิงระบายแค้น ระบายอารมณ์ครับ ลิเวอร์พูลไก่ปีกฮักเสร็จหง 5 ดาวเต็มครับ เสริมโอเวอร์ยิงกันยับเยินแน่นอนครับ สถิติการันตี ไหลเป็นน้ำครับ อาร์เซนอลลุ้นจ่าฝูงยาวๆครับ 4.5 ดาวครับ เสริมโอเวอร์ยิงสูงครับ แลกหมัดครับ กองหลังเจ็บเยอะทั้งคู่ครับ ข้อคิดทิ้งท้าย เมื่อวานมีเจ็บมีจบ แต่วันนี้เราจะกลับมาผงาด ข้อมูลคืออาวุธ สติคือเกราะป้องกันครับ ลงทุนอย่างมีสติแล้วกลับมาพบกันใหม่ พรุ่งนี้วันอาทิตย์กับคู่เดือดที่คัดเน้นๆมาฝากเหมือนเดิม สำหรับค่ำคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับ